สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAvel วันนี้พามา ไหว้พระที่ วัดอินทาราม บางขุนพรหมนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโต วัดสวยงามมากครับ บรรยากาศในวัด
โซลาเซลล์ก็เป็นเจ้าภาพ แผงโซลาเซลล์ก็ทำบุญชุดละ 1,500 บาท ที่จะได้ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ ที่จะได้ถวายแผงโซลาเซลล์กัน ที่จะได้ถวายให้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ที่จะได้ช่วยลดโลกร้อนประหยัดไฟฟ้าของทางวัด แล้วก็เป็นเจ้าภาพ แผงโซลาเซลล์ก็ทำบุญชุดละ 1,500 บาท หรือท่านใดที่จะร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ ที่จะได้ตั้งกองทุนบูรณะ ภายในมณฑปขององค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ เป็นเจ้าภาพ กองทุนละ 1,000 บาทที่จะได้ไว้ซ่อมบูรณะ ปฏิสังขรณ์ภายในมณฑปขององค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ เราก็ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ กองทุนบูรณะภายในมณฑปขององค์หลวงพ่อโตกองทุนละ 1,000 บาท ก็มีล็อกเก็ตพุทธซ้อนบารมี หลวงพ่อโตสมเด็จโตที่จะมอบให้กับท่าน เป็นของที่ระลึก ที่ได้ตั้งกองทุนบูรณะ ภายในมณฑปขององค์หลวงพ่อโต ส่วนท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพ จะถวายไฟฟ้า เหล็กเส้นหินปูนทราย100 บาท200 บาทเราก็ร่วมบริจาค ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ให้กับองค์หลวงพ่อโตกันได้
โอ้สวยสเก็ต สมเด็จ พระกิ่ง
แล้วคนอย่างไรเนี่ย ดูมันเอง เออคนละลม มันคนละอารมณ์เลยนะคนละความรู้สึกเลย
ที่พามาดูวัตถุมงคลครับ500พระกิ่ง2,500โอ้ นี่ครับ มีตะกรุดด้วย100โอ้ อันนี้เป็นของทางวัดนะครับ259โอ้
โอ้
โอ้
ถามว่าจะรู้ไหมเนี่ยช่วยถามจะช่วย
องค์ละ 300
เอาไม่ได้ถามเขาก็ถามหนู หนูก็บอกเขาหาอะไรบอกหาตะกร้า
โอ้
ฟังให้จบก่อนทุกครั้งพี่ชาย
ไม่มีใครรู้หรอกตะกร้า
เดี๋ยวยิงสองนัด
ก็รู้หาตะกร้าแต่จะมาหามันไม่มีอยู่แล้วตรงนี้
300 วัดอิน
เดี๋ยวยิงสองนัด
อันนี้ปกครอง
ช่วย
โอ้สวยๆ
ไม่ว่าแต่งกรส่งพี่ชายเลยเนี่ย
โอ้โหยังไม่แต่งเลยเหนื่อยแล้วบางทีส่งมาโอ้ย
ของวิเศษ
นี่นะ
349 บาท
ที่ส่งมา
พระกิ่ง
ส่งอะไร
49 9,000
หนูนาอะไรไป สวัสดีก็มันก็รู้หมด จริง เขาส่งอะไรตอนอะไรเขาก็ไม่รู้
ย้อนยุค
คนว่า
ตอนนี้พามาที่ เขาบอกว่ามีบ่อน้ำมนต์ มีพระโบสถ โอ้เย็น น้ำพระพุทธมนต์ ออกกรอบตรงนี้ได้ สวัสดีครับ บ่อน้ำมนต์เข้าตรงไหนครับ เข้าตรงนี้ครับ
เขาโทรไปให้มาเอา อะไร เขารู้แล้วมาเถอะ โอ้โหแล้วจะมาแบกทำไม
อ๋อนี่ โอ้ ในหลวง รัชกาลที่9รูปเหมือน พามา ดูบ่อน้ำมนต์นะครับ โอ้โห มีน้ำมนต์ สวัสดีครับลุงต่อพากิน food travel ตรงนี้ก็เป็นห้อง ตู้วัตถุมงคลในวัด นี่ครับ ราคาไม่แพง องค์ละ100 ปี43สมเด็จชุบชีวิต300
พี่ก็ดูสององค์
พระประธานฉลองอุโบสถปี37
องค์นี้ องค์นี้กับองค์นี้ องค์นี้องค์นี้
200
องค์นี้ให้องค์นี้
พระประธานปี35 101พิมพ์9ชั้น101โอ้โหสวยงามมากครับ อันนี้ก็300ปี35 100เดียวนะครับ7ชั้น300 101โอเค พระกิ่ง2,000ปี43กิ่งชินบัญชร WAT INTHARAM มูลนิธิสมเด็จพิมพ์ใหญ่ล็อกเก็ต ปี 35100 โอเค ตอนนี้จะพามา เอาน้ำมนต์ไป อาบ ไป ดื่มไปกินที่บ้าน อยู่ตรงนี้ น้ำพุทธมนต์ ตักได้เลยครับแล้วก็ทำบุญ อยู่ตรงหน้าอุโบสถ อุโบสถวัดอินทาราม ตักน้ำมนต์นะครับ ตอนนี้พา มา ไหว้พระอุโบสถ วัดอินทาราม เดี๋ยวปิดแมสก่อนครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ไหว้พระกันครับ ก็ วันนี้ก็พามาไหว้ พระที่ วัดอินทาราม ก็การเดินทางมาที่วัดอินทารามก็ รถไฟฟ้าไม่รู้ครับ <laughs> ผมมารถเมล์ครับ เดินทางจากรังสิตก็ลง ที่แถวท่าพระจันทร์แล้วก็ต่อรถสาย59สาย59แล้วบอกกระเป๋ารถเมล์ว่าจะมาวัดอินทาราม เขาก็บอกลงแล้วก็เดินข้ามฝั่ง เข้ามาในซอย ฮะ ก็เดินเข้ามาในซอยหน่อย ก็จะเห็นวัดอินทารามหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ก็อย่าลืมมากราบกันนะครับ ก็ วันนี้มากราบ หลวงพ่อโต เพื่อความ เป็นสิริมงคลตอนนี้ก็ยังเที่ยวไหนไกลไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิด พามาไหว้พระกันก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงต่อพากิน food travel ก็ เดี๋ยวอาจจะ พา ไปเที่ยววัดเรื่อยๆครับ แล้วยังไม่รู้ว่าวัดไหน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ